น่าเสียดาย เก็บไม่ใช่เก็บทั้งน้ำตานะ เก็บทั้งน้ำมูก <laughs> ไม่ใช่เก็บผักทั้งน้ำตาเด้อ เก็บผักทั้ง <laughs> นี่นะคะ ไป เข้าบ้านกัน สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆ มา วันนี้อากาศไม่ดีเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก ทำอะไรมั่งวันเนี้ย นี่ว่างๆ ก็ประกอบไอ้นี่รอ ประกอบ โอ้ย ยายก็เรียกไม่ถูก ดูเอาเด้อ บ้านยายตอนนี้ห้ามมีคนมาหาเด้อ <laughs> เละเทะไปหมดเนาะ <laughs> ห้ามมีคนมาหา ให้ดูสภาพบ้านตอนนี้ ส่วนข้างนอกก็นี่ ตอนนี้รอปูน รอปูนแห้ง นนแฟนยายไปเคลียร์ ปูนมันยังไม่แห้งนะ เทตั้งแต่เมื่อวานไม่แห้ง นี่นะคะ แฟนยายเคลียร์ดินออก เพื่อที่จะพรุ่งนี้ได้ทำงานไม่เกะกะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะเอามาถมคืนอะไรดิน นี่เทปูนเมื่อวานนะคะ วันก่อนเทข้างหนึ่ง วันนี้เทข้างหนึ่ง นี่ เนาะ อากาศหนาว ดูดิ อากาศเมื่อวานแดดดีดี มา เดี๋ยวยายขอขุดตรงนี้ออกรอดีกว่า นี่ ทำใจอยู่นะเนี่ย ทำใจ เสียดายแต่ก็ต้องทำใจเพื่อนๆ นี่ยายจะเอาไว้แค่ไม่กี่ต้นเนี่ย แถวนี้จะเอาออกเนาะ เสียดายแต่ก็ต้องทำใจ <laughs> ทำใจ ทำใจ มา จะเก็บไว้ จะเก็บผักไว้ พรุ่งนี้ก็เก็บให้หมดนี่ เก็บไว้มันก็อยู่ได้หลายวันอยู่เพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเอาที่มันบานไปกิน จริงๆ ยายอยากเอาไว้กินดอกมันนะ เดี๋ยวรอไว้พวกนั้น ดอกมันก็อร่อยนะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องการเนื้อที่ ถ้ามันสวยยายก็เก็บไว้อยู่ ถ้ามันเป็น ยายถึงบอกว่าตอนปลูกนะ แบบว่าตอนปลูกนะ ต้องคิดให้รอบคอบว่าปลูกไว้ให้มัน เวลาพรวนดินมันจะไม่เกะกะไง แต่ว่าเนี่ย ซื้อมาผิด มันซื้อมาผิดก็เลยปลูกไปมั่ว นี่ไง เดี๋ยวยายจะบอก นี่ไง เหมือนกระเทียม เหมือนไอ้นี่เห็นไหม ยายปลูกไว้ เวลามันเป็นผืนเดียวกันไปเลยใช่ไหม ด้านโน้นก็สตรอเบอรี่ นี่ก็กระเทียม นี่ก็พอรี่ ตรงนี้มันเป็นผืนเดียวกันไปเลย เราก็ไม่ต้องพรวนดินใช่ไหมอ่ะ เห็นไหม ปียายก็เลยเอาพวกนี้มาปลูกตรงนี้ แต่มันไม่สวยไง เนี่ย คาโรนา แต่ก็เดี๋ยวจะพรวนประมาณเนี้ย อันนี้เอาไว้งี้ก่อน เอาไว้กิน มันเหลือนิดหน่อยแค่นี้ไม่เป็นไร เราพรวนมือได้เนาะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงเพื่อนๆ วันที่เราต้องทำใจ พวกนั้นก็น่าเสียดายเนาะเนี่ย อันนี้รอกินดอกมัน เดี๋ยวยายลองขุดออก ขุดไปวางไว้ตรงโน้น นี่ คอยดูว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ น้อยๆ เนี่ย นี่ น่าเสียดายนะเพื่อน มาเก็บกัน น่าเสียดาย น่าเสียดายเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยววันปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปกติทุกปีเห็นไหม ปีที่แล้วยายยังได้เมล็ด เอ้ย พูดถึงเมล็ดเอาไว้อยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย ปีที่แล้วยายยังเอาไว้แบบ ตรงที่ยายปลูกพริกน่ะ ไปดูเด้อ คลิปเก่ายายปีที่แล้ว โอ้โห ออกดอกสวยเลย อันนี้มันเนื้อที่มันเยอะเกิน ถ้ามันแบบเนี่ย ปกติสองร่องเองปีที่แล้วน่ะ สองร่อง สองร่องอันนี้ แล้วก็สองร่องคาโลน่าน่ะ เนื้อที่มันไม่เยอะ อันนี้เนื้อที่มันเยอะ ถ้าเราเอาไว้มันเปลืองเนื้อที่ไง เราต้องปลูกอย่างอื่นน่ะ หัวมันก็กินได้นะ ถ้าร้อนมามันก็ใหญ่กว่านี้อีกเนาะ ถ้าหน้าร้อนตอนนี้มันหนาวอยู่ แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะ อันนี้เอาไปฝากไก่ เดี๋ยวพาไปเก็บไข่เนาะ อันนี้ก็เก็บก็เอาไว้นอกบ้านนี่แหละ มันก็อยู่ได้หลายวันอยู่เนาะเพื่อน จริงๆ มันก็ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวพี่หมื่นบ่น จริงๆ ยังไม่พรวนหรอก เหลืออีกตั้ง 2-3 วันเนาะจะพรวน แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวแฟนยายมาถึงพรวดพราดพรืบเลย ถ้าเขา คือเขาบอกไว้แล้วไง ว่าเขาจะพรวนดินเนาะ อะไรที่เอาไว้ก็เอาไว้นะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายายไม่เอาไว้เขาก็ถอนถอนถอนทิ้ง รู้อยู่เนาะ <laughs> รู้อยู่ เขาจะบอกแล้ว จะพรวนดินแล้วนะ ตรงโน้นตรงอะไรที่เก็บก็เก็บนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกมา เนี่ย ฝรั่งเขากินยังไงรู้ไหม อันเนี้ยเขาไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่เนยนะ เขาไม่ค่อยกินผัดๆ แบบเราหรอก พูดถึงผัดใส่หมูกรอบก็น่าอร่อยเนาะ เยอะนะเนี่ย นี่ ยอดมันก็กินได้นะเนี่ย โอ้ย น่าเสียดาย เก็บ ไม่ใช่เก็บทั้งน้ำตานะ เก็บทั้งน้ำมูก <laughs> ไม่ใช่เก็บผักทั้งน้ำตาเด้อ เก็บผักทั้งน้ำมูก หนาว น้ำมูกไหล ได้ไปครึ่งกระป๋องแล้ว ตั้งเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆ นะเนี่ย นะ พรุ่งนี้ทำเมนูให้แฟนยายกิน ผัดน้ำมันหอย เอาแบบบานๆ อย่างนี้ ผัดคะน้าหมูกรอบเนาะ สุดยอด เมื่อกี้ยายปล่อยไก่ไว้ข้างนอก อะไรอ่ะ ฝนตกหรือว่าอะไร อ๋อ โอ้ย น่าเสียดาย น่าเสียดาย เสียดายนะเนี่ยเพื่อน แต่ก็ทำใจ ปีหน้าค่อยเอาใหม่ ปีนี้จริงๆ ยายปลูกช้าไปเนี่ย ปีนี้ปลูกช้าไปมันเลยไม่สวยไม่โต เพราะว่ามันหนาวนาน ปลูกไม่ได้ ไม่ใช่ปีนี้หรอก ปีที่แล้ว คล้ายๆ กระถินอย่างนี้ พอก่อน ให้เขาอยู่ในต้นอย่างนี้แหละ <laughs> เสียดาย ให้เขาอยู่ในต้นอย่างนี้แหละ พอก่อน เดี๋ยว เนี่ยมันตั้งเยอะนะ ไหนๆ เราก็ถอนแล้ว มันอยู่ในต้นอย่างนี้ มันก็อยู่ได้นานเนาะ มันก็สดอยู่ อันนี้เพิ่งนึกได้ ตอนแรกยายว่าจะเก็บหมด ไม่เก็บหมดดีกว่า ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อย เพราะว่าอากาศมันหนาว เราก็เอาไว้ทั้งต้นอย่างนี้แหละ ทีนี้เวลาเราจะเก็บกิน เราก็มาเก็บกิน อุ้ย โง่ตั้งนาน มันตั้งเยอะแล้วเนาะ ไป <coughs> เดี๋ยวยายขอขุดพวกนี้ไปไว้ตรงโน้นก่อน เดี๋ยวค่อยพาไปเก็บไข่ นี่นะคะเพื่อนๆ ยายยกมาไว้ตรงนี้ มันจะได้ไม่เกะกะ เดี๋ยวยายขอขุดพวกนี้ไปแซมๆ ไว้แถวโน้นนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ยายปลูกมาไว้ตรงนี้ ด้านนี้ก็จะพรวนออกเนาะ นี่ให้มันเป็นหมวดเป็นหมู่อยู่ด้านนี้เนาะ วันนี้อากาศหนาว ดูก่อนพรุ่งนี้ว่าอากาศดีเป็นอาทิตย์ จะซักผ้าอีกพรุ่งนี้เนาะ ต่อไปก็นี่ แถวนี้ก็ต้องทำใจเอาออกอีก เพราะว่ามันเป็นสตรอเบอรี่ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่เนาะ เนี่ย ผักพวกนี้ เดี๋ยวปีหน้าค่อยไปปลูกไว้ในบ้านผักนะ เดี๋ยวยายลองดู ถอนออกไปคั้นส้มผักดูเพื่อนๆ อร่อยหรือเปล่าเนาะ มันออกขมนิดๆ แต่กลิ่นเขาหอมมากเลย ร็อกโคล่า ยายว่าจะพาไปแกงอ่อม ลองดูนะ มันออกขม เออ เดี๋ยววันหลังก่อนนี่ เด็ด น่าจะอร่อยเนี่ย เรียกว่าคั้นส้มผัก น่าจะคล้ายๆ ผักเสี้ยนหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ลองดู วันหลังก่อน เนาะเพื่อนๆ ถอนออกเลย ถอนออกแล้วก็ไปคั้นส้มผัก หรือไปแกงอ่อม แกงอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่ เพราะว่ามันเป็นสตรอเบอรี่อยู่ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ไม่สวยเนี่ย ส่วนผักชีเอาไว้งั้นแหละ ผักชีเนาะ ยังเล็กๆ อยู่ นี่ ทำใจ ทำใจ ไปเก็บไข่ก่อน 11 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวรีบไปทำกับข้าวกิน เดี๋ยวก็ได้เวลาเรียนละ อ้าว ยังหลงเหลืออยู่อีกอันหนึ่ง โอ้ เมื่อกี้ยายไม่ได้ถ่ายให้ดู ยายขุดเอาดอกไม้ไปปลูกข้างหน้า นี่ ดอกหางสุนัขจิ้งจอก ยายไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก เอาไปปลูกสองสามต้นเมื่อกี้ เดี๋ยวยายขอขุดอันนี้ก่อน ไหนๆ แบบว่ามันใส่ชุดทำงานละ นี่นะคะ เมื่อกี้ยายปล่อยให้ออกไปข้างนอก อันนี้จะเข้าบ้านแล้ว เที่ยงแล้วเพื่อนๆ นี่นะคะ 3 วัน หกฟอง ไป เก็บเข้าไป หกฟอง <laughs> นี่นะคะ ไป เข้าบ้านกัน คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ้ย อะไรนั่น โอ้ แมว <laughs> เห็นไหม เห็นแมววะ นู่น